เอาละครับ ออกมาได้สาม นอนเต็งครับ โอ้ย ลูก เอาหยอกลูกหลาน หยอก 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 เอา ไปแล้วครับ <laughs> ไปอีกแล้วครับ เก็บไป โอ้ ฮอดพี่แล้วครับ ฮอด พี่ พี่ โอ้ เอา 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 พี่ พี่ เอามาเล่นแล้วครับ โอ้ เอาละครับ เลี้ยงแมวน้อยนะครับเนาะ เอาเล่นแล้วครับ เล่นบักใหญ่เลยครับ บาดนี้ นะครับ เอาละครับ โอ้ ครับ เอาละครับ มันสิหลายตัวเกินไป ลูกผมเล่นดีครับ โอ้ย เลี้ยงเชื่องคุณนะครับ นั่งเฝ้าเลย เบิ่งเอาเด้อครับ ตั้งดาว ตั้งดาว มาเล่นนำกันบ่ลูก เออ นี่นะครับ นอนเฝ้าเลยครับ บาดนี้ เนี่ย โอ้ นะครับเนาะ เออ น่าฮัก น่าเบิ่งนะครับ เป็นแมว เลี้ยงแมวครับ โอ้ บ่นึกบ่ฝันว่าสิเล่นง่ายปานนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาติดตามโค้งสุดท้ายกับพระครูดงนาเพลินเฮาพี่น้องผู้ชม พระครูดงนาเพลินจะปล่อยเด็ดโค้งสุดท้ายตัวใดกัน เอาตามแอดมาครับผมว่า จะเป็นโค้งสุดท้าย วันนี้วันที่ 30 แล้วพี่น้องผู้ชม วันพรุ่งนี้ก็วันที่ 1 วันมะรืนนี้ก็เป็นวันที่โชคดี คือวันหวยออกพี่น้องผู้ชม มาตามกันโค้งสุดท้าย ทางพระครูเพิ่นนิมิตฝันดีต่องวด หรือจะเปลี่ยนเลขเป็นตัวใด ก็มาติดตามกันครับผม ครับ กราบนมัสการครับผม
สาธุ สาธุ
ครับผม
โอ้ มื้อนี้หลายอย่างเนาะ
ครับ หลายอย่างมื้อนี้มาหลายช็อตมื้อนี้
โอ้ย แม่ออกแพนก็มา
บ่ว่าสิแม่นสิน้องแพน น้องแพนก็มา
แม่น
ครับผม
เพิ่นก็มาส่องเอาอยู่ไหนำ
โอ้ อยู่ไหพร้อมบ่
เออ
อยู่ไหเพิ่นเห็นตัวใดเนาะเนาะ
เห็น 15
15 บ่ครับผม
เออ แม่ออกอันเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ไหล่ะเมื่อกี้นี่ เออ ว่ามันขี้ดื้อ มันอยากกินน้ำแดงว่าซั่น
โอ้ อยากกินน้ำแดงว่าติ
เอามากินก่อนโลดน้ำแดง เออ
โอ้ สมมุติว่า
ถือแท้ๆ
เสียงธูปควันหินหินหินเนี่ยเนาะ ธูปควันหินหินเนี่ยแสดงว่าได้กินน้ำแดง
เออ
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นอยู่ในไหใบนั้น 51 ว่าติ
15 51
1551 แล้วเนาะ เอา บัดนี้มันสิตรงกันกับของพระครูโค้งสุดท้ายกันบ่ครับพี่น้องผู้ชม มาตามกันครับผม
เออ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง หามาตามกัน
แม่น สำหรับความฝันตะเริ่มต้นพุ่นกะ โอ้ เพื่อที่มาฮอดมือพี่เนาะ
ครับผม
นี่ก็ที่แรกก็ฝันว่า เขาขี่มอไซค์ไปขี่รถซาเล้งไปขี่รถใหญ่นำก้นเขา
ครับผม
วันนี้รถซาเล้งเขามันล่มมัน ล่มแบะเลือด
อืม
ป้ายทะเบียนสั้นกี่ดีขึ้น เป็น เห็น142
142
เห็นรถมันรถทะเบียนมันล่ม วันนี้ หลายมือมาฝันบัดมือวันที่ขึ้นวันที่19บ่พ่อ
ครับผม
ขึ้นวันที่19มาฝันนาน มีนี่ล่ะมี แม่กับลูกมาเล่นน้ำ จูงแขนลูกชายมาขอบบุญขอบคุณ ว่ามื้อนี้จะได้เฮ็ดน้ำอบน้ำหอมไปอาบให้เราอยู่ตัวล่ะ
อืม
แค่ละน้ำหอมมีบ่ล่ะ <laughs> สิได้ไปอาบเราอยู่มีดอกนี่เขาเจ้ามาถวายอยู่บ้านนี่
ครับผม
เราดีใจหลายเราดีใจแล้วว่าได้อาบน้ำหอมว่า10 ชาติแล้วบ่ได้อาบพุ่นนะ
โอ้10ชาติ
บ่ได้อาบน้ำบ่ได้อบบ่ได้อาบน้ำอบน้ำหอมบ่ได้อาบน้ำ
10 ชาติสิบ่เป็น 10อีกซะบ่หึ
โอ้จากก็ได้ว่านี่ว่าดีใจหลายมาขอบบุญขอบคุณมากราบ
ครับผม
ว่าโดนอีหลีบ่ได้อาบน้ำ จังไดจังอยู่ได้บ่ได้อาบน้ำโดนนะพุ่นว่า
อืม
อันอยู่นำมันอยู่ได้อยู่นำอัน อีหยังอันกินต้นไม้ต้นไหลว่าซั่นเพิ่นว่ากินต้นไม้ใหญ่
ครับผม
กินต้นตะเคียนใหญ่เพิ่นว่า ถามกันไปว่าถามสุขดิบกันนี่นะว่าอยู่จังไดไปจังไดนะ
อืม
อยู่กับลูกผัวว่ามีว่าซั่น
ครับผม
โอ้ยตายแล้วก็ยังได้ผัวเนาะว่าซั่นเนาะ นี่ว่า เรียกว่าป้าเฮาลาปู่เนาะเฮามาดีใจนะเฮามาขอบบุญขอบคุณเนาะกราบปู่แล้วเฮาก็เมื่อว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกลูกชายมันเขียนเลขให้ ขึ้นวันที่19อั่น เขียนเลขให้เอามือชี้ลงจังซี่ ชี้ลงเขียนใส่นี่8เขียน87ตัวเดียว
แปดเคสตัวเดียว
เขียน87ตัวเดียว บัดนี้ วันที่20บาดนี้มาม่วนไปสันเขาถ้ำ
ครับผม
มาม่วนไปสันเขาถ้ำก็เลยไปพ้อธูปเทียงท้ายธูปเทียงล่ะธูปน้อยๆห้านี่ แนวก็จะไปไหว้ไปหยังธูปมัน อันน่าเพิ่นมากกว่ามันเข้ากันกับเพิ่น
กับเลขน้องแพนมาเห็นอยู่ไหพอดี51
หันมือนี่หาหนึ่ง
ครับผม
อันเลขกัน เลขกัน763มันเลขก็จะมาตั้งหากก็เลยได้เขียนไว้นำกัน
อ๋อ763เพิ่นมาเอาต่างหาก
ตั้งหาก
ก็ได้เขียนมานำกันแสดงว่าเลขมันก็บ่หลายตัวมันก็ใกล้เคียงกัน
เขียนไว้นำกัน แม่น
เลขตัวเดียวกันเพียงแต่สับไปสับมาซื่อเนาะ
เลขน้องแพนนั่นเลขไม่ออกแพนมามื้อนี้ได้หาหนึ่ง
พูด ครับผม
จะกินน้ำแดงแล้วน้ำแดงมาให้
ครับผม อืม
ครับ ฝันนี่ก็นั่นนี่ล่ะมื้อนั้นก็
ครับผม
ขอบุญขอบคุณหมู่เพิ่นเอาถือเลขกับวัตถุปัจจัยมาถวาย มาถวายแล้วได้ปัจจัยยามมื้อแลงยามมื้อเช้าโอ้ยรถเสีย รถห้างได้ไปซ่อมรถคือเก่า <laughs> โอ้ย
ครับผม รถเสียรถห่างได้ไปสอบรถคือเก่าติ
โอ้ย ได้มื้อแลงเสียมื้อเช้าหวายว่าซั่นดอกว่า
โอ้
ได้ยามมื้อแลงบ่ยามมื้อเช้า นี่ล่ะทางวัดทางว่าเฮาอยากบอกบุญญาติโยมเฮาเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังนี่ล่ะ
ครับผม
เก็บสาดเก็บหยังเดี๋ยวนี้เฮ็ดได้3ตู้แล้ว
ในสามตู้ก็สิเฮ็ดเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ
ซื้ออุปกรณ์นั่นเบิด18,000 17,000 18,000นี่ล่ะเพราะว่าซื้อมาจนเฮ็ดตู้ได้เนาะ <laughs> ตั้งแต่เข็มคีบตะเหล็กกับน็อตไปละกับไอ้พวกนี่ล่ะขึ้นไป
ครับผม ครับผม
มันหนูกัดสาดกันหมอนหลายผู้มันโอนให้ก็มีผู้มัน อันถวายให้ก็มีพอได้ใช้เนาะ
ครับผม
ก็สิขอบุญขอบคุณคือกันนั่นล่ะ เป็นแนวทาง
ครับซึ่ง
สร้างไว้ขึ้นสวรรค์นำกัน
ครับสิ่งแนวทางของ ตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปก็ยังเป็นตัวเดิมเหมือนเนาะพระครูเนาะ
ยังเป็นตัวเดิม
ตัวเดิมก็คือส่วนจะติดต่อ FC ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพหรือจะช่วยทั้งวัดทั้งพระครูเพิ่นก็ติดต่อเบอร์ที่แดงจี้ครึ่งเลยพี่น้องชมแดงจี้ครึ่ง
มันเพิ่นเขาเจ้าเขียนเมื่อวานนี่
ตัวแดงครึ่ง ครับผม
เขาเจ้าก็ใจดีนี่บ่เขียนเบอร์โทรลงให้นำ
ครับผมนี่ครับผมติดต่อทั้งพระครูได้โดยตรงเลยพี่น้องจะโอนมาบาท2บาทก็บ่เป็นหยังแต่แนวทางของพระครูฝันก็
<laughs> แม่น
ก็ได้142เลขธูปก็ 7
โอ้
787โอ้87นี่ซึ่งตรงกับน้องแพนนี่ น้องแพนที่พระรำถวายไอ้
เมื่อกี้นี่บ่
แม่ม่อน87
อ้าวมาเอาคือกัน
ของน้องแพนได้987แต่ อันนี้787กับ87ตัดเด็ด2ตัวก็ตัวเดียวกัน
<laughs>
เลขธูปที่พระครูไปจุดอยู่ที่กลาง ท่ามกลางธงก็ได้763
จังว่า
ซึ่งชนกันกับน้องแพนเลข8778โอ้อาจบ่แน่เนาะพี่น้องท่านผู้ชมบ่แน่เอาแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้ เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลถึงเป็นแนวทางให้เท่านั้นเด้อพี่น้องเป็นแนวทางให้ งวดประจำวันที่2พฤษภาคมนี่ก็ คือมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็เวลาบ่าย3โมงก็จะได้เฮกัน ทั้งประเทศเลยพี่น้อง
แต่ว่ามีปัญหาบอกอยู่งวดนี้ก็ได้
<laughs> ครับผม
อันมีเลขอันมีเขาเจ้าฝันมาเขาเจ้าเรียกแจกเงินตุ้มอยู่
ครับผม
ก็ได้ย่างไปหาเขาเจ้าเพิ่นว่าสสจสจุดสจุดจอเด้อปู่ว่าซั่น
สอจุดสอ สอจุดสอ
จุดจอ
จุดจอ
นี่
อ๋อสอจุดสอจุดจอ
มีปัญหาคิด มีปัญหาให้แอดมินเฮานี่คิดอีกงวดนี้
ปัญหาให้ท่านผู้ชมตีกันนะเนาะ สอ สอจุดสอจุดจอคือสอสอจอสอสอจอสิตีไว้ในพี่น้องผู้ชม
<laughs>
347บ่หรือ 337หรือ 23227ฉันมองนี่นะพี่น้องผู้ชม
เออสาม เออ อืม
เลขตัวสอนี่ตีได้342คือตีได้3ตัวแต่เลข7นี่คือจอจานคือตีได้ตัวเดียวคือ7ตัวเดียวโคโล
เออคืองวดหนึ่งหันเนาะโอ้ก็งวดหนึ่งหันกันมาตีเอาดีๆก็ได้เนาะ
ครับให้ท่านผู้ชม FC ก็ตีช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ส
ตีช่วยกัน
ก หอบ่หนึ่งหันสกหอ
ครับผม
หอนี่ก็มันก็เป็น1เป็น5เป็น6อยู่เนาะ
ครับผม
มันก็ใกล้กับเก้าตัวเดียวเนาะเนี่ยมันก็มาให้เป็นปัญหาจังซี่ส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับส่วนหนึ่งปัญหาประกอบกันไป
เออให้พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อญาติโยมเอ้ย
ครับผม
พิจารณาเบิ่งดีๆ ตีปัญหาตัวนี้ให้แหน่
ครับผมตีปัญหาใส่กันน้ำแน่ถ้าตรงกันก็จัดด้วยพี่น้องผู้ชม
เออตีปัญหาใส่กันนำแหน่
จัดรถเนาะพระครูเนาะ
แม่น
กับเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบนมัสการพระครูหลายๆที่แบ่งปันแนวทางให้ FC กันพี่น้องแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ อืม
เอาไปเสี่ยงโชคกันถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน
อืม
เพียงเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผม
สาธุสาธุ
ครับผม